เราเนี่ยควรจะรู้เท่าทันนะฮะกลโกงของมิจฉาชีพนะครับเพราะว่ามันมักจะคิดวิธีอะไรใหม่ๆมาเสมอ
ค่ะ บางคนก็อาจจะรู้ข่าวมาก่อน
นะฮะ
หรือบางคนก็อาจจะไม่ทันข่าว วิธีใหม่ๆ มันก็ตามไม่ทันนะคะตอนนี้เองเนี่ยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็เลยอยากจะเชิญชวนประชาชนเนี่ยแหละค่ะ
ครับผม
มาร่วมทำแบบทดสอบนะคะวัคซีนไซเบอร์จำนวน 40 ข้อผ่านเว็บไซต์ ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ได้รวบรวมข้อมูล แล้วก็ออกแบบทดสอบมาจากกลโกงของมิจฉาชีพที่มักใช้หลอกลวงประชาชนเพื่อให้ประชาชนได้มีความรู้แล้วก็บอกต่อคนอื่นๆนะคะ
ครับ
ให้ทำแบบทดสอบเป็นการสร้างภูมิคุ้มกัน ไม่ตกเป็นเหยื่อออนไลน์ ไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนรู้ทันกลโกงค่ะ
โดยประชาชนนะฮะที่ร่วมทำแบบทดสอบนะครับยังมีโอกาสลุ้นฮะรับรางวัล2ต่อด้วยนะ ต่อที่1ครับสามารถใช้แอปพลิเคชันนะครับ Who's Call Premium นะฮะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับแล้วก็ใช้ฟีเจอร์เสริมต่างๆจากแอปได้ฟรี1ปี
ว้าว
สำหรับผู้ที่ทำแบบทดสอบจนจบเสร็จสิ้นครับผม
ต่อที่ 2 นะคะ มีสิทธิ์ลุ้นชิงรางวัล iPhone 14 มากถึง 60 เครื่องด้วยสำหรับผู้ที่ทำข้อสอบได้คะแนนมากกว่า 35 ข้อขึ้นไปค่ะ โดยจะมีการสุ่มจับรางวัลเดือนละ 20 เครื่องรวมระยะเวลา 3 เดือนนะคะ ประกาศผลทุกวันสุดท้ายของสิ้นเดือนค่ะ
ครับผมโดยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะยังได้ประชาสัมพันธ์ครับไปยังประชาชนที่มีเบาะแสหรือว่าตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับสามารถแจ้งข้อมูลครับได้ที่ศูนย์รับแจ้งความออนไลน์ www.thaipoliceonline.com นะครับหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ครับ 081-866-300 ย้ำอีกทีนะฮะ 081-866-300 นะครับหรือว่าสายด่วนก็คือ 1441 โทรได้ 24 ชั่วโมงเลย
03 ตัวนะคะ ขอโทษแทนพี่ก๊อฟด้วยค่ะ ตกศูนย์ไปตัวหนึ่ง
เหรอ
อยู่ดีๆก็เลยเอ้า โทรยังไง300มันไหนติด
866 3000จำง่ายกว่าอีก
3,000โทรได้เลยนะคะ
นะครับ
วัคซีนไซเบอร์ ซึ่งต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยโลกออนไลน์มันก็กำลังมาแรงจริง ๆ แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องเนี่ยอย่างวัคซีนไซเบอร์กับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็สามารถทำออนไลน์ได้
ครับ
ยอมรับเลยค่ะว่าออนไลน์ตอนนี้เนี่ยอยู่ในทุกภาคส่วนของชีวิตเราจริง ๆนะคะ